กับพ่อก็แข็งแรง หน้าตาว่าเป็นผู้ผู้บ่าว
หนึ่งเบา
ปกติช่องเพิ่นกินโหดกว่านี้เด้จากว่า นึกแต่แขวดีนี่แหล้วยำยังกระกวดกวดพี่น้อง
เบิ่งของแซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม ของแท้
อืม เอานำตอนนี้แหละพอดีเลยจังหวะพอดีเลยนี่
อืม อืม
ขอบคุณหลายๆที่เดินทางมาเพราะว่ามันบางทีโอกาสมัน
เพราะว่าผมก็มีต้องขอบคุณจากกวางเนาะ
ขอบคุณนายขอบคุณนายขอบคุณ
ก็ยัง ไอ้จะคุยกันไว้นี่ผมมาเบิ่งพ่อเบิ่งแม่แล้วเนาะเที่ยวเที่ยวเราบ่สบายเนาะ แม่นบ่ล่ะ
นุ่นตัวนี้ได้เพราะว่ามัน
เอาโลด
ขาสั่น
เอาโลด
เนาะว้าโด โอ้เป็นโอกาสดีดีเลยมาพอไอ้
บรรยากาศก็ดี
อืมช่วงบ้านเฮามันเป็นแบบนี้เด้ไอ้ช่วงนี้มันช่วงแป๊บเดียวก็มืดแล้ว
บรรยากาศ มันหนาหนาวดิ
มันหนาหนาวเนาะไอ้เนาะ
บวกเหนืองามๆแซ่บเนาะ
เอา เอาแล้วบ่พร้อมแล้วบ่เอาคุยกันโดนเลยเด้ เอา
เอาแล้วบ่เอาแล้วบ่
เอาแล้ว
เอา เอาดิ
เสียงโอวีหนึ่งสองสามพร้อม
หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ วันนี้มาพบมาพอกันคือเก่าครับกับ หนุ่ยเบียร์เฟอรี่ มีพิเศษมาพี่น้อง น้องไส้มายามน้องไส้มือนี้เป็นมือสีสันวันดีเนาะเดี๋ยวมายามน้องไส้แต่ว่าบอกกันไว้เป็นเกือบสองปีแล้วมั้ง โต้คุยกันจนเมียว่า อันผู้เจ้าคือบ่เป็นผู้บ่าวผู้สาวกันหมดเพิ่นว่า เพิ่นว่า
เนาะ
ก็ดีใจพี่น้องเลยมาพบมาพอน้องไส้มือนี้เนาะเพิ่นจะจัดให้ ตอนอย่างดี
ครับ
อันนี้ครับบ่เป็นไผแกรูปรอครับ จากวาง พากิน
สวัสดี
หรือว่าจากวาง channel
จากกวางจากกวางชนะจากกวางกินครับสวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับกล้องไอ้หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่นะครับหรือว่าใน YouTube เคยบน
คน
คนกาฬสินธุ์นะครับเนาะไอ้ไส้มันเดินทางมาหานะครับมาหาผมนะครับอยู่อยู่นี่จังหวัดยโสธรเขายากแน่นิดนึงเด้อเขายากนิดนึงมันอยู่ในป่า
ผู้ใดบ่เคยมาก็ถือว่ามาถึกบ่เนาะเพราะมัน เอ่อบุไอ้บ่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 เป็นบูป่าครับ มันมาทางป่าเนาะ
มันทั้งนาทั้งป่าคำว่าโขกมันเป็นโขกเนาะ
เสียงเพิ่นมื้อนี้ก็กราบขอโทษขออภัยแทนเพิ่นนะครับเด้อเสียงเพิ่นต้อนรับไอ้แขกไปไทยมาหลายโพด
ไปกับ ไปก็รถแห่พี่น้องครับโดนๆเที่ยได้กลับมาบ้านก็เลยไปกับรถแห่แน่เสียง
เนาะ
นะครับเนาะเอา
เอาบ่หลายใจทาง จวดก่อน
ตรวจบ่มึงอยู่ไส
ขาเสือก่อน
ขาเสียบ่
ขออนุญาตขาเสือด้วยครับเด้อ
ขาเสียกันพี่น้องครับ โอ้ยคักขนาด
เออ ของแท้
มาพี่น้องแซ่บๆน้องกันครับ
ข้าวเหนียวเพิ่นต้อนอย่างดีพี่น้อง กับพ่อก็แข็งแรง หน้าตาว่ามันผู้ผู้บ่าว
หนึ่งเบา แก้วน้องตัวเลย
จวดจวด
ไอ้แก้วห้องเลยสุดเลยนี่
ปกติช่องเพิ่นกินโหดกว่านี้เด้จากว่า นึกแต่แขวดีนี่แหล้วยำยังกระกวดกวดพี่น้อง
จัดให้กับไอ้โดยเฉพาะเด้อไอ้มาหามัน
ผมครับ
มันของแซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม ของแท้
อืม เอานำตอนนี้แหละพอดีเลยจังหวะพอดีเลยนี่
อืม อืม ดำอย่างเดียว ตับหวานเนาะ
อืม
โอ้ยเนื้อคือพลอยแท้ เรื่องมาจากไหนเนื้อคือพลอยแท้
เป็นเนื้อส่วนสัตว์ไอ้
มันบ่
เนื้อสัน
พลอยครับ
สันนอกกับสันใน ผมเหลือเอาสันนอกกับ
อืม
แต่สันในสิสิสิเหนียวกว่านี้ เพิ่นให้สันนอกมา อืม
ไปบักตุ่มอ่ะ
ครับ
มันบ่
ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เดินทางมาเยี่ยม มาเยี่ยมน้องเพิ่นก็มีของฝากมาให้พี่น้อง
หมูยอฝากคุณพี่น้อง
หมูยออุบลพี่น้อง
ไปอุบลมา อืม
แบบ ผมก็บ่เคยกินหมูยอหรอกหมูยอก็กินปกติแต่ว่าคันบอกแต่หมูยออุบลอุบล ไอ้ช่องมากก็บ่ได้บ่เคยสั่งไปซื้อกินนะครับอ้ายเพิ่นเอามาฝากบักหลายพี่น้องเอ้ย ดีใจแฮงหลายนะครับอ้ายชายมาเยี่ยม คุยกับเรามาสองปีแล้วครับพี่น้อง สองปี ยามมื้อแลงมา
อุ่นพี่น้องเนี่ย สองปีตั้งแต่มาพอกันเลิกกันเนี่ยเลิกงานย่ำดีเนาะ
เนี่ยนี่ อันนี้เป็น สะเดาดิน
ผักขม
ผักขม
ขมขมของแท้เลย
ของแท้สะเดาดิน เนาะ
ขมคัก พอมันคือเกียรติหนึ่งคักเนาะ
อืม
เห็นแต่ในคลิปพี่น้อง บ้า เป็นแต่แซ่บแท้สดเอาสดเอา แถวคือดีแถวบดเอาบดเอา
<laughs> นี่แล้วช่วงนี้ครับ อากาศมันก็เป็นช่วงกำลังเข้าหน้าหนาวเนาะ
แม่นครับ
ลมวอยๆ อ่าห้าโมงกว่าๆบ้านเราเอิ้นห้าโมงกว่าๆเนาะหรือสิบเจ็ดสามศูนย์นี่ก็เริ่มมืดแล้ว
แม่นอยู่ มาบาดเพิ่นโอกาสอันอากาศดีพี่น้อง แดดบดตัวละ
อืม
เนาะ แซ่บเป็นเจียวพี่น้องแซ่บ อืม สดแซ่บเพื่อนเนี่ยมึงกำลังมา อืม แต่ว่า อยู่นี่นะ แจ่วพริกป่นข้าวคั่ว มันขัวเองเนาะ
เฮ็ดเองครับ
มันเลยหอม
หอมบ่พอพี่น้อง ความเผ็ดนี่ทวีคูณ
อืม
คูณสาม
เผ็ดพร้อมครับ เผ็ดพร้อม
สุดยอด ต้องบอกว่า ความเผ็ดทวีคูณ
กินบักลิ้นใหม่แห้งคักบัดนี้
อือหือ
อืม เจ้าแซ่บ
เบิ่งผมลองเสือมึง
มันเนาะ มันแตกสิบบาทไม่ยากหรอก
อืม
โอ้ยน้อง มาพอของแซ่บ ดีใจร้ายพอน้องเพิ่น โอ้เนื้อแซ่บจัง
เนื้อบ้านเฮานี่ มันสิแน่นมันสิแก่น แบบค่อนข้างที่แบบ เนื้อเขาเลี้ยงแบบบ้านๆเฮาเอง
หอมเนาะ
อืมแล้วก็สด บ่ต้องห่วง
สดหอม เนื้อไส้ปิ้งเหมือนกัน อืม ทำเขาตก ตับนี่แซ่บก็ยัง เนาะ
เวลามันให้มามันให้บ่หลาย
บอก
บ้านเฮา
พูดกันก็มาอะไร
เพิ่นต้องแบ่งกันเป็นเป็นเป็นสัดเป็นส่วน
เป็นผลเป็นผลเนาะ
บ่ว่าที่เป็นเรื่อง อ่าสามสิบกีบให้ซ้ำนี่เนื้อให้ซ้ำนี่ซ้ำนี่ ในโลนึงเนี่ยซื้อตับโลนึงบ่ได้เด้
บ่ได้
อืม
เพราะมันต้องแบ่ง
แบ่งให้
ตับตัวหนึ่งเนาะหัว โอ้แซ่บขอบคุณอะไรเด้อมื้อนี้ต้อนรับอย่างดีบ้านหนองคายก็ดี เป็นคนที่ บ่ถือโต มีน้ำใจกับทุกคน ว่าไปมาหาสู่ต้อนรับเบิดพี่น้อง เป็นคนที่ใจกว้าง นอบน้อมถ่อมตัว บ่เคยโอ้อวดใส่ไผ มานี่บ่เคยไป สุงสิงกับไผอยู่แต่นำครอบครัวลูกกับเมีย
<laughs>
นิสัยส่วนตัวเพิ่นนะครับ กินดูแซ่บขึ้นยัง อืมไม่เห็นการกิน
เบิดตัวนั้นอ้าย
พอกันเทื่อแรกไม่เห็นการกินเพิ่นเนี่ยสุดยอด
แน่นอนเดียว
อัน
นำ
อันไหนมันหยาบยำเรื่อยๆรุดเลย
สามทีเทียเตะกับประตูปั๊บแล้ว เบิดตัวนั้น
แน่นอน
ความแซ่บ อืม
เนาะ อืมเป็นพี่น้อง ได้การเลย
สุดยอด
ผู้ใดสิเบิ่งอีก อี พี หนึ่งอะ ช่องเพิ่นเด้อพี่น้องบ้าน เพิ่นสิสอนสด โอ้บักพริกน้ำตาแตกเลย
ไอ้ ไอ้ไอ้ก็เฮ็ด
ไปบักลิ้นใหม่นี่แหละเนาะลิ้นมันแห้ง
บ่ ไอ้ไส้ก่อย
น้ำตาแตกเลย
ไอ้ไส้ก่อยเบ้าบ่เป็นคำมันกูเลย แบบนี้แหละ
อ่า
พริกพริกมันเป็นเป็นพริกแบบพริกของแม่เป็นขัวเอง
บักพริกเผ็ดแห้งพี่น้องบอกตรงเลย
พริกขัวเอง
บ่เคยพอกพริกบ้านในเผ็ดทำบ้านเถื่อ
สุด
<laughs> สุดอีหลี เอาพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็ กราบขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับ ที่ให้แรง support มาโดยตลอดเนาะ
ครับ เอา
มาเยี่ยมมายามเพิ่นมื้อนี้
ขอบคุณหน่อย แล้วก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ
ว่าบ่ต้องไหวบ่ต้องไหว
เอฟ ซี นะครับทั้งสองช่องนะครับ ที่เขามารับชมนะครับบ่ว่าจะเป็นเพจของ หนุ่ยเบียร์นะครับแฟมิลี่หรือว่าเขยอุบลนะครับ ทุกๆคนนะครับ ที่เขามารับชมคลิปนี้นะครับ มาพบมาพ้อกันนะครับไอ้ไส้นะครับ เป็นไอ้ฮักอีกผู้หนึ่งนะครับ เพิ่นแวะมาหามาเยี่ยมยามถามข่าวกันนะครับ
เบิ่งแล้วพ่อเนาะ
ความ ครับแล้วก็ก็อยู่ที่แหละครับพี่น้องครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เป็นหน้าหนาวแล้วนะครับไอ้เพิ่นก็คิดฮอดมาหาผมเองนะครับเนาะ
ลมพัดลมหนาวพัดมาพ้อกันพี่น้อง
ครับไอ้เอานะเอา ปิดช่องเลยไอ้เลย <laughs> เอาเลย
เอาสำหรับมื้อนี้ก็ โอ้ยเดี๋ยวลองเผ็ด
<laughs>
<laughs> เผ็ดอีหลีพี่น้อง เอาสำหรับมื้อนี้ครับผม สองคนขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ